เฮ้ยแม่ทำอะไรก็อร่อยฮะ
ปรุง
ได้ข่าวว่าแม่เป็นแม่ครัวเก่าอะฮะ
ครับ
นะฮะ
ทำอาหารถวาย คนไข้อยู่
นะฮะ
ครับ
โอ้ยอร่อย
อร่อยนะของแม่
ผมชอบฮะ ดูหน้าตาผมด้วยฮะอะไรมันปังผมฮะออกสื่ออยู่ฮะ
กินเถอะลูก <laughs> ครับ
ปังหัวผมฮะ
ไหนลูก โอ้โหอร่อยนะ
อร่อยฮะ
ของอร่อยก็ต้องกินกันเงี้ยลูก นี่ครับ เนี่ย ช็อกเนี่ย ยาแท่งเนี่ยลูกกินครับอร่อย
จะแทงคืออะไรฮะ
ยาแท่งก็คือหญ้าข้าวสาลีไงครับลูก
นะฮะ
ครับ
คาเบลี่ไม่ใช่
ข้าวบารี่ลูกแม่จะไปข้าวนั้นแต่ละข้าวโอ๊ตแต่ละ อร่อยลูก กินแล้วก็ขายด้วย
นะฮะ
ครับ
เขาเรียกว่าเลยขึ้นจาฮะ
ครับ
ยังผมเรียกเลยขึ้นจาฮะ
ไก่พิษไดเขาก็อร่อยตลอด แต่ข้าไอ้นี้เขาก็อร่อย ไอ้ยาแท่งอะลูกนะ
ยาแท่งเป็นสินค้าตัวใหม่ฮะ
ครับเป็นสินค้าตัวใหม่ของนินจานะของบ้านซุปตาเรานะ ครับโอ้โหกินจนหัวขาวหมดแล้ว <laughs> หัวขาวถึงแม่แล้วน้องนิน
เอ้ยยังไม่เรียกหัวงอกฮะไม่ได้เรียกหัวขาวฮะ
อ้าวเหรอ นึกว่าไอ้ลูกกินอันนี้กระเด็นมาใส่หัวแม่ งอกขาวเต็มหมดเลยนะ
นะฮะ
ครับ กระทงยาแท่งก็กินเนี่ยลูกโอ้โหคุณประโยชน์เยอะแยะหมดอ่ะ โอ้ย กินจนเลอะแล้วล่ะ
อิ่มฮะ
นะตายเลยกู
อุบาทมึงอะเป็นแมวแล้วยังทำตัวน่าเกลียดมันเลยใส่กล้องบ้าแล้วมึง
ยะ <laughs> แล้วก้มหัวให้ใครไม่ได้เลยเหรอจะกินข้าวเนี่ยจะให้แม่ป้อนทำไมล่ะ กินเองสิลูก กินเองเลย
กินไปแล้วไง
กินแล้วก็กินอีก
กินแล้วกินอีกคืออะไรอ่ะ
เอาก็กินอีกไงคนเขาก็กินเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาขายของก่อนโอ้ย
โอ้ยมันเป็นอะไรที่เฮียนุ่นขายของอ่ะ
ไอ้เฮียมาขายตลาดนัดมันดันเข็นโอ้ซาเล้งไปขายจนแย่แล้วนะ
มันเป็นอะไรที่เฮียหนูไม่ขาย
เดี๋ยวใจดีๆใจร่มๆก่อน
หนูจะไปนอน หนูเริ่มง่วงแล้ว
ง่วง
ตาหนูเริ่มปิดแล้วหนูตาจี
<laughs> บ้าบอ
มาบอกโอ้ยพ่อคืออะไรอ่ะ
<laughs> บ้าบอคอแตกนี่ออกสื่ออะไรเธอขี้หูขี้ตาฉ่ำแฉะหนำแหยะหยำหยุนี่แม่ค้าอะไรเขาแต่สวยสวย ขี้มูกขี้ร้ายเกิดกังนี้ไม่ไหวใช่ไหมคะ
ไม่ไหวอะไรอ่ะ
ไม่ไหวอะสิโอ้โหมาช่วยนินขายมั้งสินะน้องขายจนตัวดำหมดแล้วน่ะ
เฮ้ยตัวดำมึงอะ มาขายเร็ว
<laughs> น้องมันไปตลาดนะเดี๋ยวก่อนนะคะขออนุญาต KFC ก่อน
กูอนุญาตทำไมอ่ะ
ขออนุญาต เคสหูดังก่อนไหมคะน่าเกลียด ใครเขาจะเข้ามาซื้อแล้วเนี่ยปากแฉ่มปากแฉะเนี่ย ผ้าเขาที่เอา
หนูปากแซบอย่างเดียวไม่ต้องปากแฉ่มปากแฉะอะไร
<laughs> ปากแซบแล้วก็ต้องร้องขายของเข้าเฮียมันขายตลาดนัดเราก็อยู่บ้านเราก็ขาย คนพี่ FC เขามาซื้อกันโอ้โหหญ้าแท่งหญ้าอะไรก็ซื้อแม่แถม เขายังไม่ได้ซื้อหรอกแม่แถมไปกินหูแมวเขากิน
กินอย่างบ้าคลั่ง
โอ้เขาบอกควายว่างั้นนะเดี๋ยวเขาน่าจะซื้อมาให้ควายอีกว่างั้นนะวายเขาเรียกลูกควายแล้วมันก็กินหนักหน่วงนั่นน่ะ คุณอะไรน่ะ ลูกไม่ต้อย
โอ้ยถูแรงจังอะ
ฮะ
ถูเดี๋ยวก็เหงือกลูกหรอกวะถูแรงขนาดเนี้ยบ้าไปแล้วมั้ง
แมงหลุดไปเถอะ นอนน้ำลูกน้ำลายไหลออกสื่อ มันนอนมากเกินมันต้องทำงานบ้าง
ทำงานบ้านอะไรอะ
ทำงานเนี่ยขายของเนี่ยอยู่บ้านก็ขายของไปอะไรกระเด็นไปเลย
แล้วแม่จำไรอะแม่มาขายมั้งอะ นี่ไม่อยู่ไม่จกจีนอยู่นี่มี่
<laughs> พี่นุ่นเป็นพี่ใหญ่พี่นุ่นขายเลยค่ะลูก
นี่
ค่ะ
นี่พูดไม่เก่งนี่
ไม่ต้องพูดอะไรลูกมองข้างฟ้าข้างฝาก็ดูว่ามันมีอะไรเราขายจนขึ้นสมองแล้วนะลูก
นี่
จ้ะ
ที่จะมองนี่ไปญาติเปล่า
<laughs> เราขายจนขึ้นไปอยู่บนสมองแล้วไอ้นี้เราน่ะลูก
นี่
จะแก่แล้วก็หลงแล้วเนี่ยกินในชามไม่ได้ต้องถือให้กิน
นุ่นกินไปขายไปใช่ไหมมี่
ได้ค่ะ
โอเคพี่ได้โปรตีนสูง
น้องไปแล้วก็หนูก็ขายนะคะลูกนะคุณเก่งของแม่
1 ซอง70 กรัมราคา129 บาท
ค่ะ
ช่วงโปรโมชั่นนะ
ค่ะ
ลดเหลือ99 บาท
ค่ะ
ถ้าซื้อ3ซองจะส่งฟรีแถมฟรี
สามซองเท่าไหร่อุ้ยแถมยาแมวด้วยเหรอคะ
ยาแมว แถมยาแมว
อ๋อแถมยาแท่งด้วยเนาะ
ใช่นิ้ว
เอ๊ะไอ้พวกนั้นมันจะไปทำลายสมาธิพี่นุ่นนะพี่นุ่นเขาจะขายของอยู่เนี่ย
นี่
พวกนั้นมันไก่กาละเล่วะเนาะมันเตรียมจะชวนพี่เข้าไปแค่น่ะ
นี่ยังจะเป็นด็อกเตอร์สแลมได้ไหม
<laughs> อ่ะพี่นุ่นกินอีกไหมคะน่ะ
ไม่กินแล้วนี่
ไอ้พวกนั้นมันมาโครมโครมมาน่ะ
แม่ขายเลย
เอาแม่ขายเลยตกแม่อีก ไก่อบวิดายโปรตีนสูง70 กรัมถุงเล็กนะคะ1ถุง99 บาทค่ะ มีค่าส่งด้วยนะคะ1 ถึง 2ถุงมีค่าส่งค่ะก็ซื้อ3ถุง297 บาทค่ะช่วงนี้โปรโมชั่นแถมนี้เลยค่ะ แถมหญ้าแท่งนะคะหญ้าแท่ง1ถุงเลยคุณประโยชน์โอ้โห มากมายมหาศาล
เช่น
เช่นมีไก่นะคะมีไก่มีตับมีไข่แดงมีน้ำมันปลาแซลมอนด้วยนะคะแซลมอน
ที่สำคัญ
ที่สำคัญแล้วก็มีข้าว บาเร่เนาะ มีข้าวบาเร่เป็นส่วนผสมที่เขียวๆนี่แหละค่ะไม่ได้
ช่วยอะไรไหนหักให้ดูซิ
ช่วยทำให้ ขับก้อนขนให้ลูกถ่ายสะดวกมีน้ำมันปลาแซลมอนด้วยหักง่ายค่ะแมวบางบ้านนะแมวบางบ้านเขาก็จะกินแบบเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยค่ะแต่แมวบ้านนี้เขาผู้ดิบผู้ดีราชนิกูลเขาก็ทานเป็นคำน้อยๆนะคะมันหักง่ายหอมค่ะ หอมกว่าไอ้นี้ หอมกว่าไอ้ไก่อบฟิดายไก่อบฟิดายก็เป็นโปรตีนอย่างเดียวเป็นอกไก่อย่างเดียวนะคะ
ผสมอาหารมื้อหลัก
ผสมอาหารมื้อหลักก็คือว่าผสม กับอาหารเม็ดได้เลย หรือว่าจะให้ลูกๆกินเป็นแท่งๆที่กัด กรุ้มกรุ้มกรุ้มได้เลย ฟันดีๆก็กัดได้เลย
ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร
กัด
แล้วก็ช่วยเรื่องก้อนขน ใครสนใจดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับ
ครับ